อีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากเลยครับผมเต้าฮวยทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อนนั่นเองนะครับยังไม่ค่อยมีคนทำเลยนะครับทุกคนกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยครับผมเดี๋ยวส่วนผสมพี่บิ๊กจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับใส่ผงวุ้นลงไปนะครับคนให้ผงวุ้นตกลงไปข้างล่างแล้วก็พักไว้สิบห้านาทีนะครับจากนั้นนำมาต้มด้วยไฟกลางนะครับคนตลอดนะครับทุกคนให้ส่วนผสมเดือดจัดครับแล้วก็ใส่พวกน้ำตาลลงไปนะครับใส่กะทิแล้วก็เคี่ยวให้กะทิพอเดือดอ่อนๆครับพักให้พออุ่นตัวแล้วนำมาเทใส่ถ้วยเต้าหวยนะครับผมแล้วก็นำเข้าแช่ตู้เย็นเพื่อให้เซ็ตตัวนะครับต่อมาก็จะมาทำน้ำราดด้านบนกันนะครับทุกคนใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะครับแล้วก็นำมาเคี่ยวให้พอเดือดอ่อนๆครับแล้วก็พักไว้ให้เย็นตัวเลยในส่วนของทับทิมกรอบนะครับก็ใส่น้ำให้พอท่วมทับทิมนะครับใส่สีผสมอาหารลงไปครับคนให้เข้ากันพักไว้ยี่สิบนาที
นำมากรองเอาแต่แห้วนะครับผมแล้วก็นำมาคลุกกับแป้งมันนะครับร่อนแป้งออกเพื่อไม่ให้แป้งติดหนาเกินไปครับผมต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับจากนั้นใส่แห้วลงไปต้มได้เลยครับคนเพื่อไม่ให้แห้วติดกันเมื่อลอยตัวขึ้นมาทุกเม็ดแล้วนะครับต้มตอนหนึ่งนาทีจากนั้นก็ช้อนขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็นสามนาทีครับตักใส่ถ้วยเต้าหวยได้เลยนะครับทุกคนตามด้วยมะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็น้ำราดที่เราทำไว้ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับว่าทำง่ายมากเลยนะครับผมสีสันออกมาก็น่ากินอร่อยลงตัวมากเลยครับสูตรนี้ลองนำไปทำตามกันได้เลย